สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้บ่ต้องกามาอยู่ สถานี BTS ทองหล่อท่านผู้ชมเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่3เดือนกันยานะท่านผู้ชมนี่พาท่านผู้ชมมาเบิ่งยานนี่ท่านผู้ชมเอ้ยมีแต่ตึกใหญ่ตึกสูง ไปแล้วท่านผู้ชม นี่รถไฟฟ้า ไปแล้วเดี๋ยวบ่าวทองกับสิกลับกล้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศอยู่ด้านบนก่อนเนาะท่านผู้ชม แล้วก็สิไปรีวิวด้านล่างให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ด้านล่างนะท่านผู้ชมไป ท่านผู้ชมเอ้ยสวยงามจริงๆไปท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวทองก็สิลงไปข้างล่างก็สิ รีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งถนนหนทางมุ่งหน้าไปทาง พร้อมพงษ์นะท่านผู้ชม ไป ท่านผู้ชมเอ้ยรถก็มาพอดีท่านผู้ชม นี่ไปท่านผู้ชมเอ้ย ไปท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวทองก็ลงมาอยู่ด้านล่างแล้วท่านผู้ชมเอ้ย จะลองเดินเบิ่งว่าอยู่ด้านล่างนักท่องเที่ยวสิหลายขนาดไหนนะท่านผู้ชม ทุกอย่างนี่รถก็หลายหลายท่านผู้ชม ส่วนฝั่งนั้นโอ้ท่านผู้ชมสวยงามจริงๆ ไปท่านผู้ชม มุ่งหน้าไปทางพร้อมพงษ์ สิลองเดินไปตามถนน สุขุมวิทนะท่านผู้ชมมุ่งหน้าไป เบิ่งว่ามันสิเป็นแนวใด บรรยากาศมันสิคักๆมันสิสวยมันสิงามขนาดใดท่านผู้ชม บ่าวทองก็บ่ เคยเดินอยู่ ริมถนนจักเทื่อ เฉพาะเขตนี้นะท่านผู้ชมเขตนี้ก็น่าจะเป็นเขตคลองเตยมั้งท่านผู้ชม บ่าวทองก็บ่แน่ใจคือกัน เพราะว่า มาก็ไม่ได้นั่ง BTS นะท่านผู้ชมบ่เคยลงมาเดินข้างล่างจักเทื่อ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะท่านผู้ชม มาเถอะ คุณนะ โอ้โห รถก็หลายหลายท่านผู้ชมเลย ก่อน สวยงามมาก คุณนะรถว้าวเถอะ ข้ามก่อนท่านผู้ชม ป๊าด เพราะว่า ตอนนี้ก็ 5 โมงพอดีนะท่านผู้ชมเพราะว่าเขาเจ้ากำลังจะเลิกงานนะ ตอนนี้ โอ้โห บ่ว่าอยู่ไสนะท่านผู้ชม สะอาดสะอ้างเลยท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ แต่ว่าอยู่ กลางถนนท่านผู้ชมเอ้ยมีแต่ต้นไม้ เขียวงามต้นไม้ก็บ่แม่นต้นไม้ธรรมดาท่านผู้ชม ไม่ดูไม่ประดูนะท่านผู้ชมเอ้ย เขาเจ้าปลูกเพื่อความสวยงามหรือว่า ปลูกให้มันร่มรื่น พุ่นน่ะท่านผู้ชมเอ้ย ป๊าด อันนี้เป็นกลางวันนะท่านผู้ชมถ้าเป็นกลางคืนก็น่าสิสวยงามอลังการนะยานนี้ท่านผู้ชมเอ้ย ขนาดกลางวันยังขนาดนี้ โอ้หม้องนี้ก็สิเป็นแยกโอ้ นี่ เป็นแยก ซอย49ท่านผู้ชมเอ้ย ซอย49โอ้ ข้ามแบบดื้อๆเลยท่านผู้ชม โอ้ BTS อยู่ด้านบน ต่อท่านผู้ชม เบิ่งเอานี่อยู่ด้านล่างรถก็หลายด้านบนก็ BTS วิ่งไปวิ่งมาอยู่ท่านผู้ชม โอ้สักฝรั่งขี่มอไซค์ หลายเต็มโตท่านผู้ชม โอ้รถติดขนาดท่านผู้ชมเอ้ยรถติด ติดยาวเลย นี่ ปิกอัพคันนี้ท่านผู้ชมเต็มคันรถเลย นี่ แรงงานเพื่อนบ้านท่านผู้ชม พม่า โถสวยงามซะเหลือเกิน ย่านนี้แถวนี้ท่านผู้ชม คนนะ ต้นไม้งามงาม นี่ซอยนี้ท่านผู้ชม สวยงามมาก โอ้โหมองนี่ท่านผู้ชมเลย โอ้ ตั้งแต่บ่อทองเดินมาย่างมาตั้งแต่ ทองหล่อท่านผู้ชมสะอาดสะอาดบนฟุตบาทนะ บ่เห็นขยะพ่อเม็ดเลยท่านผู้ชม สะอาดจริงๆทั่วไทยเลยท่านผู้ชม เพราะว่าคลิปนี้บ่าวทองก็ ตั้งใจเดินพา ท่านผู้ชมมาชมเบิ่งบรรยากาศนะท่านผู้ชม นี่รถเมล์ เต็มทุกคันเลยท่านผู้ชม นั่นนี่ก็จะรถปรับอากาศเต็มเหมือนกันท่านผู้ชม พูดนะ มาตกเต็มทุกคัน ปาโถ บ่น่าเชื่อท่านผู้ชมความสวยงาม ต้นไม้อะไรเหมือนกับอยู่ในป่าท่านผู้ชมเลย ขึ้นไปอยู่บน BTS อีกวิวหนึ่งท่านผู้ชม ลงมาเดินอยู่ริมถนนด้านล่างก็โอ้โห ร่มรื่นสวยงามต้นไม้นะท่านผู้ชม มีแต่ต้นประดู่ ป๊าด ต้นประดู่ทั้งนั้นท่านผู้ชม ก็จะปลูกริมถนน สวยงามจริงๆ ป๊าดโถ เสาตัวนี้มีแต่สแตนเลสท่านผู้ชม โอ้โหขนาดนี้เลยติสแตนเลสล้วนๆเลยท่านผู้ชมเลยเสา โอ้ใกล้สิฮอด พร้อมพงษ์แล้วท่านผู้ชม มองนี่ก็เป็นป้ายรถเมล์ สวยงามจริงๆ สวยงามมากตกแต่งปลูกต้นไม้ บางทีรถเมล์นะท่านผู้ชมเลย เต็มทุกคันเลย อ๋อถกแบบนี้ จะเอาเงินไม่ใส่ท่านผู้ชม คนนะ ป้าโทมองนี่มีแต่ป่าท่านผู้ชมเลย คนนะ มีแต่ป่า คน โอ้ ป๊าดตกแต่งสวยสวยงาม สวยงามมากท่านผู้ชม คนน่ะ โอ้โหเขียว เหมือนกับอยู่ในป่าท่านผู้ชมเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นแยก อโศกปากน้ำ นี่ ท่านผู้ชมเอ้ย นี่มองนี่เขาเจ้าก็กำลังก่อสร้างนะท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ย ปาดโธ่ ในที่สุดบ่าวทองก็มาฮอดพร้อมพงษ์ท่านผู้ชมเอ้ยอยู่ด้านหน้าบ่าวทอง ปาดโธ่ นักท่องเที่ยวก็เริ่มหลายท่านผู้ชมเอ้ย นี่ เอาท่านผู้ชมเอ้ยสำหรับคลิปนี้นะบ่าวทองก็ สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละมักก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตาม สิ่งที่สำคัญเนาะท่านผู้ชม บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ